เธอคือสายทานที่ใจ รักเธอเสมอดวงใจ เธอคือสายลมที่คอยโอบล้อม ฉันข้ามเวลาเพื่อมาลาเพื่อมาพบเธอ ข้ามเวลาเพื่อมารักกัน ข้ามคืนวันที่แสนจะเหน็บหนาวหัวเพียงในฝัน ฉันอัศจรรย์หัวใจ กัน ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ข้ามเวลาเพื่อมารักกัน ข้ามคืนวันที่
ป้ายไฟใหม่เพื่องานนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ท่อนสุดท้ายช่วยร้องด้วย
กัน ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ
ให้กับเบลล่าราณีแคมเปญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดังอีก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 ฝั่งนั้นกรี๊ดได้นะคะฝั่งนั้นกรี๊ดได้ด้านหลังก็กรี๊ดได้ค่ะฝั่งนู้นก็กรี๊ดได้ โอ้โห ชื่นใจจริงๆนะคะ โอ้ ดังอีก
งานนี้เขาไม่ไม่ไม่จำกัดเสียงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ห้ามใช้เสียงเลยนะคะ
โอเคค่ะเต็มที่เลยค่ะทุกคน
Energy Energy นะคะเอาละค่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะคะกับท่านผู้บริหารบริษัท President Bakery จำกัดมหาชนหรือว่า Farmhouse นะคะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้แฟนคลับของเบลล่าที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมในงานในวันนี้สามารถเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Farmhouse x Bella Happiness Day to You วันนี้นะคะดิฉันสายฝนชิชางรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้เบลล่าทักทายแฟนๆก่อนเลย
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะแฟนๆทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะคะ
นอกจากสนุกแล้วยังมีความสุขด้วย เพราะว่าเราส่งความสุขให้กับแฟนๆตั้งแต่เริ่มงานเลย
ค่ะ
ด้วยเพลงเพราะๆยิ้มหวานๆของเบลล่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ใครได้ชมเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาฟาร์มเฮาส์ไปแล้วบ้าง เป็นยังไงคะ เห็นหลายลุคเลยชอบลุคไหนบ้าง ทุกลุคเลย แน่นอนจริงๆนะคะแฟนคลับเบลล่าแต่พี่ชอบลุคที่เป็นเหมือนแบบตัวการ์ตูนสาวอนิเมะสาว
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ เป็นแบบเหมือนเปลี่ยนลุคเลยคือ
ใช่
เออมันเป็นการถ่ายทำที่เราถ่ายกันทั้งหมดสองวัน แต่ว่าถ่ายทั้งหมดหกเรื่องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนลุคหลายลุคมากๆ
อ่า
แต่ก็คือสนุกมากเลยได้ทำแบบอะไรหลากหลายมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นตัวการ์ตูนสาวนะ อันนี้ก็แปลกตาเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
คือการส่งมอบความสุขนะคะที่ทางฟาร์มเฮาส์ค่ะ ตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ พร้อมกับคุณเบลล่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เราได้เห็นกันไปกับคลิปเบื้องหลังการทำงานของเบลล่า แล้วก็เพลงข้ามเวลานะคะ แต่ก่อนที่จะเรามีกิจกรรมต่างๆ เป็นการเล่นเกม
ค่ะ
สนุกๆนะคะ แล้วก็ความสุขรวมทั้งความประทับใจที่จะมอบให้ต้องขอ อันนี้ต้องขอพลังใจทุกคน ไม่รู้ว่าจะให้กันได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าคะ โอ้โห แน่นอนจริงๆ อยากจะให้ทุกคนค่ะ ช่วยกันติดแฮชแท็กของงานในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Farmhouse X Bella ค่ะ เรียกว่าให้ติดเทรนด์ X กันไปเลย อันดับหนึ่งกันไปเลย
ค่ะ
พี่พูดอ่ะ เขาอาจจะไม่ช่วย ให้เบลล่าพูดดีกว่า
อ่ะให้ทุกคนพักเล่นมือถือก่อนค่ะ เราไปอัพคลิปอัพรูปเร็วค่ะ แล้วติดแฮชแท็กนะคะ
เออ
Farmhouse x Bella ค่ะ
ใช่ค่ะ Farmhouse x Bella นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ นอกจากแฟนๆที่นั่งอยู่ณที่นี้แล้วนะคะ แฟนคลับทางบ้านก็สามารถติดตามแล้วก็ได้รับความสุขในครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราได้มีการส่งความสุขผ่านทาง
ค่ะ
สาม Facebook Fanpage ค่ะ นั่นก็คือขนมปังฟาร์มเฮาส์ข่าวสด แล้วก็สหกรุ๊ปนะคะ ให้เบลล่าทักทายแฟนๆผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีแฟนๆ นะคะที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ ก็ยังไงเหมือนเดิมนะคะฝากติดแฮชแท็กด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับเบลแล้วก็แฟนๆ ผู้โชคดีทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ กดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะ ติดแฮชแท็กกันได้
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ณงานแห่งนี้หรือว่าทางบ้านก็ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาร่วมความสนุกแล้วก็ความสุขในวันนี้นะคะ ขอคุณแบงค์
คอนเซ็ปต์วันนี้นะครับก็ Happiness Happiness Day to You นะครับ ก็อยากจะส่งความสุขของเอ่อได้กันได้มาเจอคุณเบลล่านะครับ แล้วก็ได้เอ่อร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้มีความสุขกับฟาร์มเฮาส์แล้วก็ได้มีความสุขกับคุณเบลล่า ก็เป็น Farmhouse x เบลล่าครับ
นี่ก็คือที่มาที่ไปของงานในวันนี้นะคะ ถามคุณแบงค์อีกค่ะ ว่าความประทับใจที่คุณแบงค์นะคะ มีต่อตัวเบลล่าในฐานะพรีเซนเตอร์ของฟาร์มเฮาส์ค่ะ มียังไงบ้างคะ
ชื่นชมมานานนะครับ แล้วก็เราเอ่อหาพรีเซนเตอร์ที่ มีคนรู้จักเยอะที่สุดในประเทศ คือพรีเซนเตอร์เบอร์หนึ่งเนี่ยมีคุณเบลล่าคนเดียวนะครับ
นี่ เอาล่ะ คุณแบงค์เคลมนะคะ มีคุณเบลล่าคนเดียวที่สามารถทำได้
ไม่ไม่ต้องถามนะครับว่าคนนี้ใครอะไรอย่างนี้ขึ้นขึ้นเอ่อแปะโปสเตอร์ที่ไหนก็ทุกคนรู้จักหมดนะครับว่าเราแบรนด์ของเราได้ไหมแบรนด์ของเราก็ขนมปังเบอร์หนึ่งมาเจอคุณเบลล่าก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งมาเจอกันนะคะ ค่ะ มีความประทับใจอะไรอีกไหมคะคุณแบงค์
ก็ต้องขอบคุณคุณเบลล่ามากนะครับที่มารับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฟาร์มเฮาส์นะครับถ่ายทีหกโฆษณานะครับ
จริงค่ะ
ก็ character ก็โฆษณาละสอง หกคูณสองก็สิบสองเนี่ยก็ไม่เบาครับก็มีอยู่คนเดียวอยู่เหมือนกันที่ทำสามารถทำได้ในในเวลาไม่นานแล้วก็ เก่งมากครับแล้วก็เป็นคนนิสัยดีด้วย
นี่ ที่สำคัญสวยด้วยค่ะ
สวยด้วยครับอันนี้
ใครก็ได้ช่วยฉุดไว้หน่อยค่ะลอยไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้
<laughs> ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ก็เป็นเกียรติเหมือนกันค่ะที่ได้ร่วมงานกับ Farmhouse เพราะว่าแบบพี่ๆแล้วก็ทีมงานทุกคนคือน่ารักมากๆ เราได้รับบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกผูกพันกับแบรนด์มานานด้วยอยู่แล้ว คือแบบเราทานมาตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆเลยสำหรับขนมปังฟาร์มเฮาส์
ใช่แล้วเบลก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกันค่ะ คือพอพูดถึงฟาร์มเฮาส์อะมันได้ทั้งแบบอาจจะเป็นอาหารเช้าหรือของว่างอะไรก็ได้มีรสหลายรสให้เลือกจะแบบจะคาวจะหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพกไปไหนก็แบบง่ายสะดวกแล้วที่สำคัญคือแบบเหมือนทำสดใหม่เหมือนเราได้ทานขนมปังที่แบบอบออกมาจากเตาร้อนๆอย่างเงี้ยทุกๆวันนะคะ ก็ขอบคุณทางฟาร์มเฮาส์ที่เออเอ่อให้เกียรติเบลแล้วก็รวมถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้ได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ถ้าใครรักเบลก็ต้องรักฟาร์มเฮาส์ด้วยนะคะ
นี่ รักไหมคะ รักใครบ้างคะ นี
เพราะว่าฟาร์มเฮาส์เป็นความสุขของเบลล่า
่
แล้วก็เป็นความสุขของทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าตรงกับคอนเซ็ปต์ของงานในวันนี้นะคะ Happiness to you นะคะ Farmhouse คือความสุขของเบลล่า แล้วก็เบลล่าก็คือความสุขของทุกคนด้วยเช่นกันนะคะ โอ้เรียกว่าวันนี้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขจริงๆนะคะ แล้วก็ความอิ่มอร่อยด้วย เพราะว่าฟาร์มเฮาส์อยู่ทุกที่จริงๆ ให้ทุกคนได้ไปอิ่มอร่อยกันนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มั่นใจได้ในความหอมกรุ่นสดใหม่นะคะเอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันก่อน ก่อนที่เราจะได้เริ่มกิจกรรมสนุกๆของเรานะคะ
ค่ะ
ช็อตแรกค่ะขออนุญาตเข้าเฟรมด้วยเป็นสามคนนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บไมค์สักเล็กน้อยนะคะ ให้กินกินเร็วค่ะ ไม่ใช่กินที่เขาฟินกันอยู่ไง มันอร่อยแล้วเขาก็แบบโอ้อร่อย ให้กินเร็วค่ะ ไม่กินฟิน
อย่าเพิ่งแวะขำหนูจ๋าอย่าเพิ่งแวะขำจ้าลุกขึ้นมาแข่งเกมต่อก่อนจ้า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้ไม่ตอบเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เลย
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
มันอร่อยจริงๆ
ไม่มีจำกัดเวลานะคะ
ฉันเห็นตัวเต็ง
ขอแค่หมดคนแรก
นี่ แม่มาเงียบๆนะ แต่จะหมดแผ่นแล้วนะ
โอ้ my god ยังไงคะ ยังไงคะ
ตอนนี้คือทุกคนกินเอาอร่อย
ไหนโอ้ยต้องแกะแผ่นสองแล้ว
ฟาร์มเฮาส์เอ่อขนมปังทาหน้ามอคค่า
เฮ้ชนะไหมคะเบล ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะคะ ชนะไหมคะเบลชนะไหมวันนี้
ชนะค่ะ
ชนะไปเลยนะคะอ่า
ชนะขาดค่ะ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้งเก้าท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านเคลียร์ตัวเองทานน้ำอะไรก่อน
ค่ะ
นานนานเลยนะนานแค่ไหนสามเดือน
เกินค่ะ
เกินเบลล่าเป็นความสุขให้เรายังไงบ้างคะ
ทุกทางเลยค่ะ แค่เห็นรอยยิ้มก็สุขแล้ว
นี
โอ้ขอบคุณค่ะ
่ และวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มของเบลล่าไปพร้อมกับทานขนมปังฟาร์มเฮาส์ยิ่งสุขแบบล้นๆเลยนะคะ ให้เบลล่าแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรับรางวัลนะคะ
อ่ารางวัลมาเลย รางวัลของเรานะคะเป็น นี่น่ารักมากๆนุ่มฟูสุดๆซึ่งเดี๋ยวเก้าท่านเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวก็จะได้รับของที่ระลึกจากฟาร์มเฮาส์ด้วยนะคะได้รับไปเรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณนะคะแสดงความค่ะนี่เอาถ่าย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 ค่ะแล้วก็ไปลง X นะคะหรือว่าลงช่องทางโซเชียลต่างๆพร้อมกับติด แฮชแท็ก Farmhouse x Bella ด้วยและเราจะมาเริ่มกิจกรรมที่สองของเราแล้วค่ะเมื่อกี้ใช้ความไวไปเลยต้องมาใช้ปอดแล้วเหรอกิจกรรมนี้ค่ะชื่อกิจกรรมความสุขของเบลล่านี
นี่
ชื่อกิ่จกรรมเลิศมากนะคะ
ค่ะ
กติกาคือจะให้เบลล่าจับฉลากผู้โชคดีขึ้นมาสามคนนะคะแน่นอนต้องเป็นผู้ที่ซื้อเซ็ตปัง Happiness กับทางฟาร์มเฮาส์เท่านั้นนะคะและทั้งสามคนต้องมาแข่งกันพูดสโลแกนฟาร์มเฮาส์ความสุขของเบลล่ายังไงคะปอดแข็งแรงมากค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
แต่เมื่อกี้เห็นสายตาคือโฟกัสมากคือแบบนิ่งมากๆเลยอะค่ะ
โอ้แล้วท่าเธอก็แบบว่าเออเป๊ะ
โอ เหมือนแบบ standee เลย
อื มมีความสุขไหมคะวันนี้
มีความสุขมากค่ะ
อ่าเป็นแฟนคลับเบลล่ามานานหรือยังคะ
นานมากตั้งแต่เขาแสดงละครเรื่องแรกๆอะไรที่เป็นนางรองอะค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกเลยนะ
ค่ะ
เรื่องแรกเลยอ่ะวันนี้มีความสุขนะคะและรับไปเลยของรางวัลของเราค่ะเชิญของรางวัลของเราเป็นรูปโพลารอยด์ค่ะนี่ exclusive สุดๆมีทั้งลายเซ็นแล้วก็รับจากมือเบลล่าเลยด้วยนะคะ น่ารัก และเตรียมตัวเลยนะ น่ารักมาก สอง
เลขสองค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยปลุกของค่ะ มีของอะไรปลุกของเติมหน้า เติมปาก เราอาจจะได้ขึ้นมาถ่ายรูป
ยิ้มส่งความสุขให้ตลอดเลย
และนี่คือรางวัลใหญ่ของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกดวงล้วนๆ และตอนนี้เบลล่าพร้อมแล้วที่จะมอบภาพแคนวาสพร้อมกับภาพเค้กโรลอันนี้ให้กับทุกคน เชิญกล่องค่ะ
สี่ค่ะ สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ค่ะ เพราะความสุขของเบลล่า เบลล่าถ่ายพร้อมกับเค้กโรล